Samsung Galaxy A04s มาพร้อมกับหน้าจอลื่นไหล Refresh Rate 90 Hz 6.5 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และกล้อง 50 ล้านพิกเซล เตรียมเข้าประเทศไทย ROG Phone 6D และ 6D Ultimate เผยภาพ render โชว์ดีไซน์ gaming ดุดัน ยืนยันเปิดตัวกับชิปเซ็ตตัวท็อป Dimensity 9000 Plus ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
What are you doing? Awesome's what I'm doing.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ย้อนกลับไปนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กอย่าง Galaxy A04 และล่าสุดนะมีรุ่นอัปเกรดออกมาเพิ่มเติมนะครับคือ A04s ที่ออกมาเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นครับ Samsung Galaxy A04s นั้นจะมาพร้อมกับดีไซน์ตามต้นฉบับ Galaxy A Series โดยหน้าจอไร้ขอบนะครับดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Infinity V Display 6.5 นิ้ว ความคมชัดระดับ HD Plus รองรับค่า refresh rate สูงที่ 90 Hz ฝาหลังดูพรีเมียมนะครับป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนและรอยนิ้วมือได้ดี ติดตั้งกล้องหลังมา 3 ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านและ macro 2 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Exynos 850 จับคู่กับ RAM 3 GB และ 4 GB ROM 32 และ 64 ไปจนถึง 128 ครับ โดยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์มีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะครับ ที่ทำงานอยู่บนระบบ Android 12 ครอบทับด้วย One UI 4.1 นะครับ Samsung Galaxy A04s นั้นมีให้เลือก 4 สี อันได้แก่สี Black ดำ Green เขียว White ขาว และ Copper ซึ่งยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่อย่างใดก็เตรียมเปิดตัวนะครับในประเทศไทยด้วย เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกัน และจากที่ ASUS ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ gaming สุด high-end ROG Phone 6D Series ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพ render ออกมาให้ชมกัน และมีทั้งหลายรุ่นเลยทีเดียว ทั้งรุ่น ROG Phone 6D และ 6D Ultimate ROG Phone 6D และ 6D Ultimate จะมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องแบบเดียวกันครับ โดย ROG 6 และ 6 Pro ตามลำดับนะก็คือเหมือนกัน ส่วนสีที่กับเข้ากับตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเทาครับ ซึ่งสิ่งที่มีการอัปเกรดมาก็จะเป็นในเรื่องของรุ่น Ultimate เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตนะครับจาก Dimensity 9000 Plus ของค่าย MediaTek นะครับสำหรับตัว ROG Phone 6D Series นั้นทั้ง 2 รุ่นเตรียมจะเปิดตัวในวันที่ 19 กันยายนนะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรที่มีความน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย